คุณกำลังรับชมคนค้นโลกครับ คนค้นโลกคลิปนี้ขอนำเสนอเรื่องจริงในประวัติศาสตร์ของนักรบสปาร์ตัน 300 คน ผู้ยันสู้ศัตรูจนตัวตาย แม้เหล่านักรบสปาร์ตันและนครรัฐอื่นๆของกรีกเสียเปรียบด้านจำนวน พวกเขาเหล่านี้ก็ละทิ้งความกลัวเพื่อยืนหยัดต่อสู้กับกองทัพอันแข็งแกร่งของเปอร์เซีย แต่การถูกหักหลังทำให้พวกเขาต้องพ่ายแพ้ เรื่องจริงในประวัติศาสตร์ของนักรบสปาร์ตัน 300 คน เมื่อเดือนมิถุนายน 480 ปีก่อนคริสตกาล กองทัพอันทรงพลังของเปอร์เซีย ข้ามช่องแคบดาร์ดาเนลส์ด้วยสะพานแพสองสะพานเพื่อรุกรานกรีกอย่างโหดเหี้ยม นักรบซึ่งนำโดยเซอร์ซิส กษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่กำลังมุ่งหน้าไปสู่เทอร์มอพิลี ช่องเขาแคบบนชายฝั่งตะวันออกของกรีก ซึ่งห่างจากเอเธนไปทางตะวันตกเฉียงเหนือ 136 กิโลเมตร ช่องเขานี้มีภูมิประเทศอันทรหด เต็มไปด้วยพุ่มไม้หนา หนามไม้และไหล่เขาสูงชัน พร้อมทั้งสภาพภูมิอากาศอันทารุณ ซึ่งหาฝนและแสงแดดแผดเผาคือเรื่องปกติ ในไม่ช้าช่องเขากันดารยาว 6.4 กิโลเมตร ซึ่งเป็นเส้นทางที่รวดเร็วและง่ายดายที่สุดสำหรับการรุกจากที่ราบทิสซาลี เข้าสู่ภาคกลางของกรีกแห่งนี้ จะกลายเป็นสมรภูมิของการศึกระดับมหากาพย์ซึ่งกินเวลา 3 วัน และต่อมาจะกลายเป็นตำนานที่ถูกจดจำในวรรณกรรมและประวัติศาสตร์ ในฐานะตัวอย่างสำคัญของการยืนหยัดต่อสู้กับอุปสรรคอันสูงชันยิ่งด้วยความกล้าหาญทางด้านข้อเท็จจริงและตัวเลข ข้อมูลส่วนใหญ่เกี่ยวกับการศึกที่เทอร์มอพิลี และสงครามระหว่างกรีกและเปอร์เซียโดยทั่วไป ซึ่งเป็นที่ทราบกันมาจากฮีโรโดทุส นักประวัติศาสตร์ชาวกรีก ซึ่งเขียนผลงานเมื่อช่วง 5 ศตวรรษก่อนคริสตกาล แหล่งที่มาอื่นๆ รวมถึงไดโอโดรุส ซิคูลุส นักประวัติศาสตร์ชาวซิซิลี ซึ่งอ้างอิงบางส่วนของบันทึกของเขาจากศตวรรษที่ 100 ก่อนคศ.จากอิโฟรุส นักประวัติศาสตร์ชาวกรีกจากยุคก่อนหน้า ชาวกรีกโบราณพลูทาชและทีเซียสแห่งไนดุส จอร์จ แบโดกรันดี นักประวัติศาสตร์สมัยใหม่ ผู้สำรวจภูมิลักษณ์ของช่องเขาแห่งนี้ และอีกบางส่วนจากเอชคิลุส นักเขียนโศกนาฏกรรม ไม่มีบันทึกเกี่ยวกับมหาศึกครั้งนี้จากฝ่ายเปอร์เซียเหลือรอด อีกทั้งสถิติมากมายเกี่ยวกับเรื่องนี้ยังคงคลุมเครือ เช่นจำนวนทหารในกองทัพของเซอร์ซิส ซึ่งยังเป็นประเด็นถกเถียงอย่างไม่รู้จบ ฮิโรโดทุสระบุว่ากษัตริย์เปอร์เซียผู้นี้บังคับบัญชานักรบทั้งหมด 2.6 ล้านนาย ด้านซิโมดินิส ผู้เป็นกวีและนักประวัติศาสตร์เช่นกัน บันทึกว่ากองทัพฝ่ายรุกรานมีทั้งหมด 4 ล้านนาย ขณะเดียวกันทีเซียสระบุว่ากองกำลังดังกล่าวมีจำนวน 800,000 นาย ส่วนงานวิชาการสมัยใหม่ซึ่งอ้างอิงจากศักยภาพและข้อจำกัดของการส่งกำลังบำรุงในสมัยนั้น ประมาณว่าทัพของเปอร์เซียมีกำลังราว 120,000 ถึง 300,000 นาย สิ่งหนึ่งที่แหล่งข้อมูลทั้งหมดเห็นพ้องต้องกันก็คือ การรบครั้งนี้เกิดจากทั้งความแค้นและความทะเยอทะยาน เนื่องเพราะเมื่อ 10 ปีก่อนหน้า ดาริอุส พระบิดาของเซอร์ซิส พ่ายแพ้ต่อฝ่ายกรีกที่สมรภูมิทุ่งราบมาราธอน ซึ่งหยุดยั้งการรุกรานกรีกโดยเปอร์เซียครั้งแรกได้โดยสำเร็จ ในการรุกรานครั้งใหม่นี้ เซอร์ซิสมุ่งมั่นเอาคืนอย่างเต็มที่ด้วยการพิชิตอาณาบริเวณทั้งหมดของกรีก และขยายอาณาจักรของตนเองไปทางตะวันตก เซอร์ซิสบุกโจมตีนักรบสปาร์ตันต่อต้าน อุปสรรคที่ขัดขวางพระองค์ในฤดูร้อนปี 480 ก่อนคริสตกาล คือสันนิบาตพันธมิตรของเหล่านครรัฐของกรีกที่รวมตัวกันไม่บ่อยครั้งนัก เนื่องจากมีความบาดหมางซึ่งกันและกันในยามปกติ บางสมาชิกของกลุ่มพันธมิตรนี้จำต้องยอมยุติความขัดแย้งระหว่างกันเพื่อต่อสู้กับภัยคุกคามที่ใหญ่หลวงกว่าจากเปอร์เซีย เอเธนส์ซึ่งสนับสนุนเมืองต่างๆของกรีก เมื่อครั้งการลุกฮือของชาวไอโอเนียนต่อเปอร์เซีย และปราบดาริอุสลงได้เมื่อ 490 ปีก่อนคริสตกาล เป็นผู้นำเมืองพันธมิตรร่วมกับสปาร์ตา ทีมิสโทเคลส์ นักการเมืองและขุนพลชาวเอเธนส์ เป็นผู้นำการต่อต้านทางน้ำ โดยการขวางทางกองเรือเปอร์เซียที่ช่องแคบอาร์ทิมิเซียม ส่วนลิโอนิดัส กษัตริย์แห่งสปาร์ตา เป็นผู้บัญชาการกองทัพภาคพื้นดินที่ทอมอพิลี ซึ่งประกอบด้วยองครักษ์หลวง 300 คนจากนครรัฐของพระองค์เอง และทหารซึ่งไม่ได้รับการยกย่องเท่ากันอีกรวม 7,000 นาย ซึ่งรวมถึงชาวโฟเซียน 1,000 นาย ชาวทิสเปียน 700 นาย และชาวทีบัน 400 นายลีโอนิดัสผู้มีอายุราว 60 ชันษาขึ้นครองราชย์เมื่อราว 10 ปีก่อนหน้า หลังคลีโอมินิส ผู้เป็นพระเชษฐาร่วมบิดาและกษัตริย์องค์ก่อนหน้าเสียชีวิตลง โดยไม่มีบุตร นักรบสปาร์ตันทั้ง 300 นายคือนักรบหัวกะทิ ซึ่งพระองค์ทรงคัดเลือกด้วยตัวเอง ทหารเหล่านี้ทุกนายต้องเป็นผู้มีทายาทเท่านั้น เนื่องจากพระองค์ทรงทราบว่าโอกาสที่พวกเขาจะรอดชีวิตจากการศึกครั้งนี้มีเพียงน้อยนิด และต้องการมั่นใจว่าพวกเขาจะมีผู้สืบสกุลต่อไป พลูทาชเขียนบันทึกว่าเมื่อมีผู้ถามกษัตริย์ผู้นี้ก่อนการรบว่าลีโอนิดัส เพราะเหตุใดท่านจึงต่อสู้กับศัตรูมากมายเช่นนี้ด้วยคนเพียงเท่านี้ พระองค์ทรงตอบกลับว่าข้ามีคนพอแล้ว เนื่องเพราะพวกเขาจะตายกองกำลังของเซอร์ซิสรุกผ่านทราคี มาเซโดเนีย และทิสซาลีอย่างง่ายดาย เนื่องจากผู้คนในบริเวณเหล่านี้ต้องตื่นตระหนกและยอมจำนนโดยไม่ต่อสู้ แต่เมื่อพระองค์เดินทางมาถึงเทอร์โมพิลีณกลางเดือนสิงหาคม กษัตริย์เปอร์เซียผู้นี้กลับต้องพบกับการต่อต้านอย่างแข็งขันจากกองกำลังที่เตรียมพร้อม ในส่วนแผนที่วางมาอย่างดีที่สุดโดยนักรบสปาร์ตัน ลีโอนิดัส วางแผนถ่วงกองกำลังเซอร์ซีสที่ช่องเขาแคบแห่งนี้ ซึ่งภูมิประเทศที่ได้เปรียบสามารถเป็นตัวคูณกำลังให้กับกองทัพกรีกที่มีจำนวนด้อยกว่า เนื่องจากหุบเขาแคบจะจำกัดไม่ให้กองทัพเปอร์เซียใช้ประโยชน์จากกองกำลังที่มีขนาดใหญ่กว่า หรือใช้ทหารม้าได้ ในขณะเดียวกันกองเรือกรีกจะมุ่งไปกับการพิชิตกองกำลังเปอร์เซียที่ช่องแคบเหนือเกาะยูเบียที่อยู่ใกล้กันได้ นั่นคือแผน แต่ลีโอนิดัสต้องกังวลใจเมื่อพระองค์มาถึงเทอร์มอพิลีและพบว่าเส้นทางอโนเฟียซึ่งเป็นเส้นทางภูเขาสามารถทำให้ฝ่ายรุกรานอ้อมผ่านตำแหน่งของเขาได้แต่มันช้าเกินไปสำหรับการเปลี่ยนยุทธศาสตร์เนื่องจากกองเรืออยู่ในตำแหน่งเรียบร้อยแล้วพระองค์จึงสั่งการให้นักรบชาวโฟเคียนคุ้มกันเส้นทางดังกล่าวในขณะที่ชาวสปาร์ตันซ่อมแซมกำแพงที่ป้องกันบริเวณที่โล่งตรงกลางช่องเขาเซอร์ซีสตั้งค่ายใกล้กับเทอร์มอพิลีและรออยู่ 4 วัน พระองค์เชื่อว่ากองทัพกรีกจะถูกความกลัวครอบงำและถอยทัพเมื่อพวกเขาเห็นกองทัพอันทรงพลังของเปอร์เซียตามที่พลูทัชบันทึกไว้ พระองค์ส่งพลนำสารไปหาลีโอนิดัสเพื่อเกลี้ยกล่อมให้พระองค์ยอมวางอาวุธแต่กษัตริย์แห่งสปาร์ตาผู้นี้จากข้อมูลของพลูทัชทรงตอบกลับเพียงด้วยคำว่าโมลอนลาบีหรือมายึดพวกมันไปเสียสิเมื่อถึงวันที่ 5 กองกำลังเปอร์เซียเริ่มทำการโจมตีเป็นไปตามที่ลีโอนิดัสคาดความได้เปรียบด้านจำนวนของพวกเขาไม่มีประโยชน์ในพื้นที่คับแคบเช่นนี้แม้นักรบเหล่านี้มีทั้งความกล้าหาญและความทรหดมากเหลือพวกเขาก็ไม่ได้ฝึกมาเพื่อการต่อสู้ในสภาพภูมิประเทศดังกล่าวและยังไม่มีอาวุธหนักดาบของชาวเปอร์เซียสั้นกว่าดาบของกรีกและโล่มีขนาดเล็กกว่าส่วนธนูและลูกศรนั้นก็ไม่สามารถเจาะโล่ที่ทนทานของฝ่ายป้องกันได้กลับกันพื้นที่เช่นนี้เหมาะกับทหารกรีกซึ่งคุ้นชินกับการรบด้วยขบวนฟาลังซ์ซึ่งเหล่านักรบยืนชิดกันไหล่ต่อไหล่และหันกำแพงโล่เข้าหาข้าศึกสมรภูมิครั้งนี้ถือโอกาสเหมาะเจาะเป็นพิเศษที่เหล่าชาวสปาร์ตาจะได้สาธิตฝีมือทางการรบของตนเองอันเป็นผลที่ทั้งชีวิตอุทิศทั้งร่างกายและวิญญาณให้กับกองทัพในส่วนการถูกหักหลังนักรบกรีกดันทหารของเซอร์ซิสกลับไปครั้งแล้วครั้งเล่าและความสูญเสียของฝ่ายเปอร์เซียมีมากขึ้นเรื่อยๆก่อนการรบวันแรกจบลงเซอร์ซิสรวมพลทหารที่เก่งที่สุดของพระองค์จำนวน 10,000 นายชาวกรีกเรียกทหารหัวกะทิภายใต้ขุนนางนามฮีดานิสเหล่านี้ว่าอมนุษย์เพราะดูเหมือนพวกเขาสามารถทดแทนความสูญเสียได้โดยทันทีจนดูเหมือนว่าพวกเขามีจำนวนนับอนันต์ทว่าแม้แต่พวกเขาก็ยังไม่สามารถกำราบนักรบของกรีกลงได้และจำต้องถอยทัพในไม่นานหลังจากนั้นมีคำร่ำลือว่าเซอร์ซิสซึ่งทอดพระเนตรการรบจากบัลลังก์ทองคำที่ตีนเขาใกล้ๆต้องกระโดดลุกจากที่ประทับหลายครั้งเนื่องเพราะกริ้วโกรธต่อความล้มเหลวของฝ่ายตนเอง ในวันต่อมาฝ่ายเปอร์เซียทำการโจมตีอย่างล้มเหลวอีกครั้งแต่เป็นในวันเดียวกันนั้นเองที่คนเลี้ยงแกะชาวกรีกในบริเวณนั้นผู้ซึ่งชื่อจะกลายเป็นสัญลักษณ์แห่งการทรยศหักหลังในเวลาต่อมานามว่าเอเฟลทิสบอกความลับของชัยชนะแก่เซอร์ซิสนั่นคือเส้นทางอโนเพียซึ่งทอดไปตามสันเขาและอ้อมไปทางด้านหลังที่มั่นของฝ่ายกรีกข้างปลายส่วนตะวันออกของเทอร์มอพิลีเพื่อแลกกับรางวัลก้อนงามเขาสัญญาว่าจะนำทางนักรบเปอร์เซียไปตามเส้นทางดังกล่าว จากคำของฮิโรโดทุส เซอร์ซิสทรงมอบหมายให้ไฮดานิสและเหล่าอมนุษย์ทำการจู่โจมครั้งนี้ พวกเขาออกเดินทางจากค่ายณราวยามที่ตะเกียงถูกจุด และมุ่งหน้าเดินเท้าไปตามทางตลอดคืน ลีโอนิดัสทรงเรียกประชุมเหล่าแม่ทัพนายกอง เมื่อพระองค์ทรงทราบว่ากองกำลังของตนเองถูกล้อม ด้วยคำถามว่านักรบกรีกควรถอยทัพหรือปักหลักสู้ และแม้การป้องกันที่มั่นของฝ่ายตนเองจะเป็นสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ พระองค์กลับตัดสินใจอย่างแน่วแน่ว่านักรบสปาร์ตันทั้ง 300 คน และนักรบทีบันอีกจำนวนหนึ่งจะยืนหยัดสู้ต่อ เกียรติยศและวินัยทางการทหารของพระองค์ทำให้การยอมจำนนเป็นสิ่งที่ไม่สามารถทำได้สำหรับชาวสปาร์ตันทางเลือกเพียง2อย่างของพวกเขาก็คือชัยชนะหรือความตาย และจากคำเล่าของฮิโรโดทุส อีกหนึ่งสาเหตุเบื้องหลังการตัดสินใจครั้งนี้คือคำทำนายของธิดาพยากรณ์แห่งเดลฟีซึ่งกล่าวว่าอนาคตสองทางของสปาร์ตาคือเมืองจะถูกทำลายโดยเปอร์เซีย ซึ่งกษัตริย์ของนครรัฐแห่งนี้จะต้องสวรรคตลีโอนิดัสซึ่งทราบถึงคำทำนายดังกล่าว อาจเชื่อว่าการเสียสละตนเองจะช่วยเมืองของพระองค์ให้อยู่รอด จุดจบของผู้นำเป็นจุดเริ่มต้นของตำนาน ลีโอนิดัสสั่งให้กองเรือกรีกที่ช่องแคบอาร์เทมิเซียมสละตำแหน่ง และให้กำลังพลบนภาคพื้นดินส่วนใหญ่ถอนทัพจากสนามรบ นักรบที่ยังหลงเหลืออยู่รับประทานอาหารเพื่อรวบรวมกำลัง จากประวัติศาสตร์ของดิโอโอรุสซิคูลุส พระองค์ตรัสด้วยความตลกร้ายว่ากินมื้อเช้ากันให้อิ่มหนำ เพราะคืนนี้เราจะกินมื้อเย็นกันในนรก เอโฟรุส และดิโอโดรุส ซิคิรุส ย้อนความว่าจากนั้นกษัตริย์ผู้นี้บุกจู่โจมค่ายพักแรมของฝ่ายเปอร์เซียด้วยความกล้าหาญและรวดเร็ว แต่ข้อมูลจากฮิโรโดทุสกลับอธิบายการบุกเริ่มโดยฝ่ายเปอร์เซีย เซอร์ซิสมิได้เร่งโจมตี เพราะไฮดรานิสต้องการเวลาเตรียมตัวให้พร้อม ขุนศึกผู้นี้เทเหล้าบวงสรวงให้ดวงอาทิตย์ที่กำลังขึ้น อันเป็นสิ่งที่ชาวเปอร์เซียบูชา และรอจนถึงกลางช่วงเช้าก่อนจะเริ่มจู่โจม ลีโอนิดัสสละช่องเขาแคบ ซึ่งสามารถเป็นที่กำบังและวางตำแหน่งในพื้นที่โล่ง ซึ่งแม้จะปราศจากที่กำบัง แต่มันก็ช่วยให้พระองค์สามารถจัดวางกำลังได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น และสังหารข้าศึกมากที่สุดเท่าที่จะทำได้ นักรบชาวกรีกซึ่งรู้ถึงจุดจบของตนเองดีต่อสู้อย่างบ้าคลั่ง เมื่อหอกของพวกเขาหัก ทหารเหล่านี้ก็ชักดาบขึ้นต่อสู้ สุดท้ายพระองค์ก็สิ้นพระชนม์ลง การปะทะครั้งย่อยเกิดขึ้นรอบๆพระศพ เหล่านักรบแห่งสปาร์ตาโจมตีและยันกองทัพเปอร์เซียไว้นานพอที่จะกู้พระกายาที่ไร้ชีวิตของกษัตริย์ของพวกเขา และถอยไปรวมกำลังกันใหม่บนที่สูงหลังกำแพงป้องกัน เมื่อเห็นว่าไฮดานิสและนักรบอมนุษย์มาถึง ผู้ที่ยังมีดาบป้องกันตนเอง ส่วนนักรบที่ไร้อาวุธสู้ต่อด้วยหมัดและฟัน ในท้ายที่สุดฝ่ายเปอร์เซียก็ทลายกำแพงลงได้สำเร็จ และล้อมฝ่ายป้องกันก่อนจะใช้ธนูสังหารพวกเขาไปเรื่อยๆ เพื่อหลีกเลี่ยงการต่อสู้ในระยะประชิด เซอร์ซิสทรงบัญชาให้นักรบทีบันที่รอดชีวิตถูกตีตราที่หน้าผาก เพื่อแสดงสัญลักษณ์ของความเป็นทาส ฮิโรโดทุสย้อนความว่าเลโอนิดัสถูกบั่นพระเศียรและพระกายาของพระองค์ถูกเสียบตรึง พระศพของพระองค์และนักรบผู้วายชนถูกฝังที่สมรภูมิแห่งนี้ในกาลต่อมา อนุสาวรีย์หินรูปราชสีห์ถูกตั้งขึ้นเพื่อเป็นที่ระลึกไซโมนิดิสผู้เป็นนักกวีเขียนคำจารึกสั้นๆแด่ผู้พลีชีพว่าผู้ใดที่ผ่านมาจงบอกเหล่าสปาร์ตาเถิดว่าพวกเขาทำตามคำสัตย์ของตนแล้ว 40 ปีต่อมาหรือเมื่อ 440 ปีก่อนคริสตกาลพระบรมอัฐิและลีโอนิดัสถูกส่งกลับไปที่สปาร์ตา สุสานของพระองค์ยังคงตั้งอยู่ใกล้กับเมืองสปาร์ตาในยุคปัจจุบัน หลังการปราชัยที่เทอร์มอพิลี ชาวกรีกได้รับชัยชนะครั้งยิ่งใหญ่ที่ซาลามิสและพาลาเทีย ที่ซึ่งพวกเขากำราบกองทัพเปอร์เซียลงได้อย่างเบ็ดเสร็จ ราชาผู้นี้และนักรบสปาร์ตาของพระองค์ส่งเสริมเกียรติภูมิของนครรัฐแห่งนี้ และสร้างขวัญกำลังใจให้ชาวกรีกทั้งมวลลุกขึ้นสู้กับผู้รุกราน และเป็นดังที่ดิโอโดรุส ซิคูลุสเขียน ดังนั้นพวกเขาคือเหล่าเดียวในประวัติศาสตร์ ผู้ในยามปราชัยกลับโด่งดังมากกว่าผู้ใดทั้งมวลที่กำชัยอย่างงดงามที่สุดเสียอีก นี่คือเรื่องจริงในประวัติศาสตร์ของนักรบสปาร์ตัน 300 คน ผู้ยันสู้ศัตรูจนตัวตาย ขอบคุณเรื่องราวจาก ngthai.com อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดสารคดีดีๆแบบนี้ครับ